ใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรูเราจะรู้ได้อย่างไร ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงมิตรด้วยคำว่ากัลยาณมิตร คำว่ากัลยาณมิตรก็คือเพื่อนที่ดี เพื่อนที่งาม เพื่อนที่สร้างประโยชน์ทำประโยชน์ และชวนเราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมโลก เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดี จะเป็นบุคคลที่เดินสู่เส้นทางของชีวิตได้อย่างซื่อตรง ครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสกล่าวแก่พระอานนท์ว่า อานนท์ เราจะไม่พยายามทนุถนอมพวกเธออย่างช่างหม้อที่ดูแลและทนุถนอมหม้อของเขา เราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีวันหยุด เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีวันหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจะทนได้ เราควรมองว่าผู้ชี้โทษ ผู้แนะนำเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะแสวงหากัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดี จงแสวงหากัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดี คือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ คือผู้ที่กล้าตักเตือนเราในทางไม่ถูกทางไม่ควร สำหรับศัตรูนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าศัตรูเป็นบุคคลที่มาจ้องทำร้ายเรา แต่ในทางพระพุทธศาสนาให้ความหมายที่สำคัญคือศัตรูภายใน ก็คือศัตรูที่อยู่ภายในใจเรา ก็คือกิเลสตัณหาอวิชชาทั้งปวง สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ อย่าได้เกรงกลัวศัตรูภายนอกเลย จงเข้าใจและเรียนรู้ศัตรูภายนอก พร้อมทั้งที่จะให้อภัย แต่จงมีสติและปัญญากำกับชีวิต ไม่ยอมตกเป็นทาสศัตรูภายในใจ